สวัสดีครับจากสงครามยูเครนสิ่งหนึ่งในตอนนี้ที่หลายฝ่ายนี่กังวลก็คือรัสเซียได้โจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียซึ่งก็เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปมีการปะทะกันแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นต่อมาก็มีการพยายามดับไฟนะครับเรื่องนี้สร้างความกังวลสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษเนี่ยเรียกร้องให้มีการหยุดยิงบริเวณโรงไฟฟ้าทางยูเครนต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการดับไฟจากการตรวจสอบนะครับตอนนี้ก็ยังไม่พบความเสียหายต่ออุปกรณ์ที่สำคัญแล้วก็ไม่มีการเพิ่มขึ้นของรังสีมีการประณามการกระทำในครั้งนี้ของรัสเซียถ้ามันระเบิดนะครับก็ถือว่าเป็นจุดจบของยุโรปก็ว่าได้เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีของอังกฤษกล่าวหารัสเซียว่ากระทำการโดยประมาทเป็นภัยคุกคามต่อยุโรปโดยตรงและอังกฤษเนี่ยเรียกร้องให้มีการประชุมฉุกเฉินนะครับของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติทางด้านสหรัฐอเมริกาสั่งเตรียมพร้อมรับมือหากว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นทางสหรัฐอเมริกายืนยันว่าโครงสร้างของโรงไฟฟ้ายังแข็งแรงและก็เครื่องปฏิกรณ์กำลังถูกปิดลงและโรงไฟฟ้าแห่งนี้มีอุปกรณ์ที่ปลอดภัยกว่าโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลที่เคยเสียหายมาก่อนหน้าของยูเครนนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือสถานที่ที่เก็บกากเชื้อเพลิงที่ใช้แล้วเนี่ยถ้ามันถูกโจมตีแล้วมันเสียหายขึ้นมามันก็จะมีรังสีนี่แผ่ออกมาอันตรายได้เหมือนกันในขณะที่หลายฝ่ายมองว่ารัสเซียเนี่ยประสบปัญหาในการบุกยูเครนแต่ว่าประธานาธิบดีปูตินยืนยันว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามแผนนะครับในรัสเซียเองคนรัสเซียก็มีการประท้วงไม่เห็นด้วยกับปูตินความน่าสนใจคือปูตินคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ แอดมินได้ดูประวัติของปูตินแน่นอนว่าเติบโตมาในยุคของพรรคคอมมิวนิสต์บนเส้นทางของสายลับ KGB ก่อนที่จะเข้าสู่การเมืองท้องถิ่นในเวลาต่อมานะครับในระหว่างที่เป็น KGB เนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ปูตินไปประจำการอยู่ที่เยอรมันตะวันออกในยุคนั้นฝ่ายเยอรมันตะวันตกดูแลโดยสหรัฐอเมริกาอังกฤษและก็ฝรั่งเศสนะครับตะวันออกนี่ดูแลโดยโซเวียตมันเป็นการวัดกันแบบตรงๆของระบอบคอมมิวนิสต์และก็ประชาธิปไตยแบบชัดเจนก็คือดูแลเยอรมันที่ย่อยยับจากสงครามทั้งคู่เริ่มจากสูตรนี้ทั้งคู่นะครับเยอรมันตะวันตกก็เลือกคนเยอรมันนั่นแหละครับมาบริหารมีการเลือกตั้งเข้ามาส่วนเยอรมันตะวันออกโน่นศูนย์กลางอยู่ที่มอสโกเยอรมันในตอนนั้นไม่เหลืออะไรนะครับเริ่มจากปลูกผักปลูกหญ้าทำไร่ทำสวนทั้งคู่แล้วก็ได้รับอาหารจากการจัดสรรทั้งคู่มีการตรึงราคาอาหารและก็สินค้าซึ่งก็ถือว่าลำบากมากจุดพลิกผันของเยอรมันตะวันตกก็คือมีการปล่อยราคาของสินค้านี่ตามกลไกของตลาดมีระบบเงินตราของเยอรมันขึ้นมานะครับทำให้เศรษฐกิจนี่มันเดินหน้าเริ่มมีทุนในการพัฒนาอุตสาหกรรมส่วนตะวันออกใช้ระบอบคอมมิวนิสต์นารวมทำได้เท่าไหร่ก็ส่งไปมอสโก แล้วก็รอให้มอสโกเนี่ยแบ่งกลับมาให้อีกทีนะครับมอสโกก็แบ่งมาให้น้อยไม่พอก็อยู่แบบนั้นมอสโกก็ส่งคนมาปกครองหนึ่งในนั้นก็คือปูตินนี่แหละครับความต่างนี่มาเริ่มชัดขึ้นระหว่างตะวันตกกับตะวันออกตะวันตกนี่เจริญขึ้นตะวันออกอยู่ที่เดิมเพราะว่าคิดแบบเดิมในตอนนั้นไม่ใช่เฉพาะเยอรมันตะวันออกนะครับก็ยังมีเพื่อนร่วมสหภาพอีกเยอะที่ส่งทรัพยากรเนี่ยเข้ามอสโกแล้วก็รอปันผลทำให้มอสโกนี่รุ่งเรืองมากแต่ว่าเยอรมันตะวันออกเริ่มไม่ไหวนะครับตอนนั้นสหภาพโซเวียตนี่ร่อแร่แล้วเยอรมันเริ่มมีการจลาจลประท้วงบุกสำนักงานปูตินก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับสุดท้ายแล้วสหภาพโซเวียตก็ล่มลงไป ปูตินก็ไปเป็นนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็เติบโตขึ้นมามีอำนาจแน่นอนว่ามาจากประชาธิปไตยแต่ว่าความหอมหวานของอำนาจในระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยมันหอมติดใจทนนานเกินกว่าที่จะลืมได้ปูตินก็ทำทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองมีการแก้รัฐธรรมนูญเยอะแยะมากมายก็เพื่อตัวเองแล้วก็พยายามรักษาประเทศบริวารของตัวเองนี่เอาไว้พยายามที่จะเอาชนะเสรีประชาธิปไตยนะครับแน่นอนว่าจะสู้ทางเศรษฐกิจนี่สู้ไม่ได้เพราะว่าเห็นมาแล้วในเยอรมันตะวันออกก็ต้องใช้กำลังในตอนนั้นคอมมิวนิสต์ต้องการชนะถึงขั้นต้องส่งกำลังนี่ปิดล้อมเพื่อไม่ให้ส่งเสบียงให้กับเยอรมันตะวันตกได้ด้วยซ้ำแข่งขันแบบสกปรกก็ทำมาแล้วจนสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องส่งเสบียงทางอากาศถึงรอดมาได้นะครับหลังจากที่เยอรมันรวมประเทศก็สร้างความเจ็บใจนี่อยู่แล้วหลังจากนั้นโปแลนด์ลิทัวเนียลัตเวียเอสโตเนียก็ไปด้วยแล้วก็ไปได้ดีซะด้วยนะครับในยุโรปรัสเซียก็จะเหลือแค่เบลารุสแล้วก็ยูเครนก็ต้องพยายามรักษาเอาไว้การอ้างว่าถ้ายูเครนเนี่ยถ้าเป็นนาโต้แล้วจะมีการตั้งขีปนาวุธจ่อคอหอยของรัสเซียเป็นแค่ข้ออ้างนะครับ เพราะว่ามันมีสนธิสัญญากันอยู่นะครับและประเทศอดีตสหภาพโซเวียตที่ไปเข้ากับนาโต้ก็ไม่มีการติดตั้งขีปนาวุธพิสัยกลางหรือว่านิวเคลียร์เขาก็ทำมาหากินกันไปจะมีก็แต่รัสเซียนี่แหละครับไปตั้งจ่อคอหอยเขาขู่เขาไปเรื่อยที่เขาเข้านาโต้ก็เพราะว่ารัสเซียเนี่ยไปคุกคามเขาเพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าปูตินนี่เจ็บใจจากการล่มสลายของโซเวียตก็ต้องมองว่ามันล่มเพราะอะไรมีใครเอาอาวุธมาโจมตีโซเวียตหรือเปล่าไม่มีนะครับล่มเพราะตัวเองถ้ารัสเซียอยากให้คนอื่นมาอยู่ด้วยก็พัฒนาให้เจริญรุ่งเรืองสถาพรนะครับแล้วก็จะมีคนมาติดสอยห้อยตามมาเป็นติ่งมาเป็นเนื้องอกโดยที่รัสเซียเนี่ยไม่ต้องเอาอาวุธไปขู่เลยนะครับ